นะครับที่ที่จะไปด้วยกันได้
อืม ครับ
ครับ
เอาผมตีประเด็นแรกก่อนครับ ก็คือว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเจ้าของที่ดินไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
ครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
ไม่ต้องบาทนึงก็ไม่ต้องเสียเหรอครับ
ไม่ต้องเสียครับ
ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
ครับ
คือคุณมีที่ดินอยู่แล้วถือว่าเป็นการลงทุนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะแล้วต่อมาประเด็นที่สอง
ครับ
อ้าว win-win นี่ win-win ยังไงบ้าง
เรื่องของการหลังจากหักค่าใช้จ่าย
ครับ
ที่ที่มันจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆนะครับค่าบริหารจัดการ
อา ครับ อืม
แล้วก็เออเหลือเหลือเป็นกำไร
ครับ
นะครับก็ก็มาอ่ามาแบ่งกันสมมติที่ห้าสิบ
ครับ อ๋อ
ห้าสิบ
ห้าสิบ ห้าสิบ
อ่า
อันนี้สมมุตินะครับสมมุติเอ่อ
สมมติสมมติ
เอาอย่างตลาดเนี่ย บางทีเราเดินเข้าไปตลาดนะครับเอาล่ะ
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องใช้น้ำประปาล้างแผงจัดการแผงฉีดผักสด
ครับ
อ้าวไฟฟ้าก็ต้องติดส่องสว่างขายตีสี่ตอนเช้า
อ่า ครับ
เดี๋ยวต้องมีคนมาทำความสะอาด
ครับ
ค่าเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ใครจะออก ขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่ง
ก็ อ่าก็ผลประโยชน์เหล่านี้เราก็ออกไปให้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับและพอจัดเก็บรายได้เข้ามา
ครับ
อ่าเราก็มามาแจงกัน
อ
นะครับแล้วเราก็
ืม
หักค่าใช้จ่ายไอ้ส่วนนี้ออกไปแล้วเหลือเท่าไหร่
อ๋อครับ
นะครับแล้วเราก็มาแบ่งกัน
อา
อ่ากรณีสมมุติอย่างห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบ
ครับ โอ้โฮ คุณทรงยศครับ พูดถึงตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ถามไม่ได้นะครับ ทำแฟรนไชส์ทั้งทีเนี่ย สัญญามีไหม แล้วถ้ามีเนี่ยกี่ปีครับ?
สัญญาครับมีเอ่อเท่าที่เท่าที่พิจารณาดูแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่มากหรือไม่น้อยไม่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 น้อยจนเกินไปนะครับพอดีพอดีเผื่อ
อืม ครับ ครับ
วันข้างหน้าเจ้าของที่เขาอาจจะขายที่ดินแปลงนี้ได้หรือ
อ๋อ เผื่อไปใช้ประโยชน์ระยะยาวต่อไปอีก
อ่าเผื่อไปใช้ประโยชน์ระยะยาว
ครับ
นั้นเราก็เออลองลองทำกันดูลองทำกันดูก่อนว่าเอ่อในระยะสั้นๆเนี่ยเก็บเป็นค่าขนมไปดูสักเอ่อเจ็ดปี
ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ
อ่าอย่างเงี้ย
ครับโอ้โฮ
ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นระยะเวลาที่ไม่นานเกินไปด้วย
ครับ
นะครับ แล้วอย่างนี้แล้วเองเนี่ยในส่วนของเรื่องของ เอ่อ ความเชื่อมั่นนะครับต่อผู้ที่จะมาร่วมลงทุนเนี่ยในเรื่องของแผนการตลาดเนี่ย เรามีการสร้างความเชื่อมั่นตรงนี้ยังไงบ้างครับ?
ความเชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าไม่มีใครกล้าทำ
อา เป็นยังไงครับ?
นะครับในบรรดาของคนคนที่ทำตลาดนัดโดยทั่วๆไปเนี่ยไม่มีใครกล้าทำนะครับตลาดของเราเนี่ยขึ้นชื่อด้วยตลาดห้าห้าห้า
อา ครับ ครับ อา
นะครับอันอันดับแรกเลยเนี่ยตัวเลขห้าห้าห้ามันมีที่มาที่ไป
ครับ
ที่มาที่ไปก็คือว่าผู้ประกอบการร้านค้านะครับ
อืม ครับ
ผู้ประกอบการร้านค้าที่ค้าขายพวกอาหารของกินเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นผักสด
ครับ อา
ผลไม้หรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เราให้ค้าขายฟรีเลยเป็นเวลาห้าร้อยห้าสิบห้าวัน
ครับ ครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า วัน
ครับ
นี่เกิน หนึ่ง ปีแล้วนะครับ
เกินหนึ่งปีครับ
โอ้โฮ นี่คือหมายถึงว่าลูกค้าเนี่ย อืม มาแน่ ๆ เลย
มาแน่ๆครับ
ครับ อันนี้เป็นการสร้างความเชื่อมั่นในส่วนหนึ่งด้วย
ใช่ครับเพราะเราอยากให้ผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ย
นะครับ ครับ
หัวเราะก่อน
อา
อ่าค้าขายได้แล้วโอ้โหมีลูกค้าประจำอ๋อค่าที่ก็ไม่ต้องเสีย
ครับ แต่เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะ เดี๋ยวไม่ใช่มากันทั้งตลาดนะครับ
ครับ
อันนี้เราจำกัดยังไงบ้าง
<laughs> เราจำกัดที่ห้าสิบห้าร้านค้า
เลขห้า เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ โอ้โฮ เนี่ย ห้า ห้าร้อยห้าสิบห้า วันด้วย
ครับ
นะฮะ แล้วทีนี้ในส่วนของการจัดเก็บค่าเช่าแผง เอาละ อันนี้ก็สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะจะนำมาซึ่งรายได้ของผู้ที่จะมาร่วมลงทุนด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เรามีการกำหนดค่าเช่าแผงแต่ละแผงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณทรงยศ
ค่าเช่าแผงเนี่ยเราจะเริ่มเราจะเริ่มต้นที่เอ่อห้าสิบห้า บาท
ลักษณะยังไงฮะ ต่อวันต่อสัปดาห์
ต่อวัน
ต่อวัน
ต่อวันครับอ่าต่อวันต่อแผง
ครับ ฮะ ฮะ
ครับห้าสิบห้าบาทนี่คือเริ่มต้น
ครับ เริ่มต้น
อ่าส่วนจะเอ่อจะมากจะน้อยอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับทำเลเป็นปัจจัยหลักว่าท่านอยู่ในทำเลไหน
โอ้โฮ ฮะ ฮะ
นะครับ
อ๋อ แล้วโครงสร้างตลาดที่ออกมาเนี่ยเป็นรูปแบบ จะออกมาในรูปแบบยังไงครับ
ครับเราก็เอ่อก็ง่ายๆเหมือนตลาดนัดนะครับก็จัดพื้นที่ตีล็อกให้นะครับแล้วก็เอ่อสองคูณสองมาตั้งร้านค้าแล้วเราช่วยทำประชาสัมพันธ์
อืม อ๋อ ครับ ฮะ ครับ
รวมทั้งกิจกรรมการตลาด
ครับ
นะครับทำให้คนอยากมาเดินมาซื้อของ
ครับ
นะครับเอ่อเมื่อคนมาซื้อของ
ครับ
มันมันก็นั่นแหละมันก็เกิดการซื้อขายง่ายๆและเกิดการหมุนเวียนเกิดขึ้นครับ
เกิดการหมุนเวียนเกิดขึ้นแล้ว นะฮะแล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยในส่วนของทางผู้ที่สนใจจะมาเช่าแผงเองเนี่ย เรามีสัญญายังไงด้วยไหมครับ
ผู้ที่เช่าแผงมามาเช่าแผงเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีสัญญากันปีต่อปี
คุณทรงยศนะฮะ อ้าว ผมเป็นเจ้าของที่ดินตอนนี้นะครับ ผมมีที่ดินที่จะร่วมลงทุนนะครับ ผมจะมีความมั่นใจได้ไงว่า เอ๊ะ เดี๋ยวจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาร่วมลงทุนกับเรานะ มียังไงวิธียังไงบ้างครับ
กลยุทธ์การตลาดของเราเนี่ยคือเรามีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในมือมากกว่าแปดร้อยราย
ครับ แปดร้อย รายเลยเหรอฮะ
ครับ
โอ้โฮ
ที่รอรอคอยว่าเมื่อไหร่คุณทรงยศจะไปขยายตลาดใหม่ไปในย่านใหม่ที่แหล่งที่ใกล้บ้านเขาด้วย
ฮะ อืม อ๋อ อันนี้คือหมายถึงพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑลก่อน
นะครับ ใช่ครับ
นะครับก็แน่นอนมีลุ
ครับ และก็รวมไปถึงสมุทรปราการปทุมธานีนครปฐมนนทบุรีอะไรเนี่ย
ปริมณฑลใกล้เคียงติดต่อเข้ามาได้เลย
อ่าปริมณฑลใกล้เคียงใช่ครับ
ผมสนใจละ เอาล่ะ คุณผู้ชมก็สนใจนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยต้องนำเสนอยังไงก่อนให้คุณทรงยศดูก่อนครับ
ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง
ครับ
นะฮะ อันนี้รับสายตลอดมีวันหยุดไหมครับเนี่ย
เอ่อไม่มีวันหยุดครับ
ได้ตลอดทุกวันเลยพร้อมรับสาย
ครับ <laughs> อย่าโทรตีหนึ่งตีสองแล้วกันครับขอนอนบ้าง
อาอันนี้นอกเวลานิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เห็นว่ามีโปรโมชั่นมาฝากกันด้วย
<laughs> ครับ
ฮะ เป็นยังไงครับ
โปรโมชั่นเอ่อสำหรับผู้ค้านะครับ
อา
อันนี้เป็นหัวใจหลักของของการทำตลาดเลย
ครับ
นะครับไม่ไม่มาขายก็คงไม่ได้
อืม
ห้าสิบห้าร้านค้า
ครับ
ที่จองก่อนจองเข้ามาก่อน
อ๋อ ครับ
ที่ขายอาหารเครื่องดื่มผักผลไม้อะไรต่างๆหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นของกินทุกชนิด
ฮะ ครับ ฮะ อ๋อ
นะครับ
ครับ
อ่า
อะ
ติดต่อกันเข้ามาวันนี้ให้ขายฟรีห้าร้อยห้าสิบห้าวัน
อันนี้คือทำเลที่ไหนครับ
ทุกที่ของของที่เป็นตลาดห้าห้าห้า
ทุกที่เลย ติดต่อด่วนเลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ใช่ครับ
ยาวขนาดนั้นเลยเหรอครับ โอ้โฮ คุณผู้ชมครับ ไม่ติดต่อไม่ได้แล้วนะครับ
ครับเพราะว่า เอ่อเรามุ่งเน้นเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยประสบความสำเร็จก่อน
อืม ครับ
เราถึงจะสำเร็จตามเขา
ครับ คุณผู้ชมฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นธุรกิจของคนไทยนะครับ ที่เพื่อช่วยเหลือคนไทยตั้งใจจริงให้คนไทยได้มีที่ยืนในการที่จะประกอบธุรกิจ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นธุรกิจเล็กๆนะครับ แต่เป็นการสร้างความยั่งยืนในอนาคตในระยะยาวนะครับ ท้ายสุดนี้เนี่ยอยากจะให้คุณทรงยศฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนะครับที่สนใจแล้วก็มีที่ดินอยู่แล้ว อยากจะร่วมลงทุนพัฒนากับทางคุณทรงยศบ้างครับ
ครับด้วยศักยภาพและความมั่นใจเนี่ยทำให้ผมเชื่อว่า สิบหก ปีที่ผมอยู่ในแวดวงนี้มาเนี่ยไม่ได้สูญเปล่าไปไหนนะครับ ระบบ ระบบของของอาการเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ความชำนาญในเรื่องของตลาดนัดหรือตลาดตลาดสดก็แล้วแต่นะครับผมเชื่อว่าศักยภาพที่จะทำให้เกิดความมั่นใจและสามารถที่จะทำให้ ผู้ประกอบการร้านค้าหรือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะ เกิด อะไรนะเขาเรียกว่ายืน ยืนได้นะครับยืนได้ด้วยคนไทยด้วยกันเองนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับที่จะหาทำเลทองแหล่งใหม่ๆเพื่อที่จะไปค้าขายกับท่านนะครับและขยายสาขาไปพร้อมๆกับเรา
ครับ โอ้โห
ครับ
ต้องบอกว่าคุณผู้ชมฮะ ฟังแล้วอย่างนี้เนี่ยไม่ลังเลแล้วนะครับ ต้องรีบโทรไปสอบถามด่วนเลยนะฮะคุณผู้ชมที่ได้ชมรายการนี้อยู่
ครับ
แล้วก็อยากจะร่วมลงทุนในการพัฒนาธุรกิจร่วมกันนะครับ กับทางตลาดนัด ห้าห้าห้า หรือว่าตลาดสด ห้าห้าห้า ที่มีนบุรีวันนี้มีพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนแล้วนะครับ ว่าผลตอบรับนั้นออกมาได้ดี แล้วก็ทำได้อย่างน่าประทับใจนะครับ หมดเวลาแล้วในช่วงนี้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างสูงนะครับ คุณทรงยศทรงเจริญเจ้าของตลาดสด ห้าห้าห้า มีนบุรีนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาคุยกับเราในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ คุณทรงยศครับ
ครับขอบคุณครับ